ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สุคนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพรพารวย ค่ะสำหรับมื้อนี้แอดกะเดินทางมากับแม่ชีชัยยะเนาะค่ะตามต่อเลขพระธาตุบางพวนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พระธาตุบางพวนเนาะค่ะพี่น้องเด้อพระธาตุบางพวนเนาะค่ะเดินทางมากับคุณแม่เฮาเนาะค่ะมาขอตัวดีตัวเด็ดฝากต้อน FC แฟนช่องเนาะค่ะ สำหรับ FC แฟนช่องที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่สิบ่ได้พลาด ข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะวันนี้แอดก็สิไปบูชาธูปเทียนดอกไม้ไหว้ปู่กันค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะนี่เป็นวัดเก่าแก่เนาะค่ะอันดับ2ของโลกด้วยค่ะพี่น้องเด้ออันดับ2ของโลก โอ้ยพระธาตุเจดีย์ งามมาพี่น้องงาม เนี่ยคือพาไปกราบขอพรค่ะพี่น้องค่ะ ขอตัวดีตัวเด็ดฝากตอนพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะนี่สายบุญค่ะพี่น้องค่ะบางท่านก็เอ๊ะเลขตัวนี้ทำไม ไม่เห็นเลยเนาะค่ะบางท่านก็บอกเอ๊ะเห็นอยู่เนาะ ก็อันนี้ก็แสดงว่าเป็นแฟนคลับตัวจริงนะคะเพราะน้องพี่น้องค่ะมาของงวดที่แล้วได้209เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มางวดนี้ขอโชค3ตัวตรงๆฝากตอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้มีนางล่ำพร้อมเด้อพี่น้องมื้อนี้ ล่ำไปเนาะพี่น้อง ถ้ายังว่าล่ำก็ถือว่าบุญหูบุญตาเฮามี สาธุสาธุ หลวงพ่อองค์ดำนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะคนสวยลำหรือยังคะ เรียบร้อยแล้วเหรอโอ้มาไม่ทันเลย ถึงแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้แอดกสิพา ย่างอ้อมเนาะค่ะพี่น้องค่ะพระธาตุบางพวนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จับกล้องมานี่เลยค่ะพี่น้องค่ะได้สิ ได้มาเห็นแม่ชีคนมากราบมาไหว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เดินก่อนนะจ๊ะ ได้หนึ่งรอบแล้วพี่น้อง นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ค่ะมาตักบาตร108บัดนี้พี่น้องตักบาตร108มาไปกระสูพารวยสูพารวยเพื่อ FC นำแม่เด้อ
สาธุค่ะ มาทำบุญนำกันค่ะพี่น้องค่ะ
มาตามต่อที่มาของ209เนาะสูเนาะ
จ้ะ พารวยสัมผัสแม่ชีเองจ้ะ
ค่ะเพิ่นผู้ลางคนบ่เห็นคลิปเข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อ แม่ใส่บาตร108เนาะ ค่ะนี่แหละค่ะจุด ที่มาขอได้209เนาะค่ะพี่น้องเนาะจุดที่แม่ชีเพิ่นมาขอผู้ใดได้เบิ่งคลิปก็คือสิเห็นอยู่ดอกนะคะพี่น้องค่ะ จุดหมานค่ะพี่น้องค่ะจุดให้โชคให้หมานค่ะ ก็มาขอพรอีกเนาะค่ะมื้อนี้ก็เดี๋ยวรอแม่ชีมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ เอาจะตั้งไว้ให้ FC แฟนช่อง ผู้อยู่ทางไกลได้ ขอพรไปนำกันเนาะค่ะนะพี่น้องเด้อ เอาเถิบไปใกล้ๆให้อีกเถอะ โอเค แม่ชีขอฝากต่อ กราบปู่ไปนำกันพี่น้องค่ะ พระแก้วมรกตโอ้อันนี้ทายไปแล้วเนี่ยมีคาถาพระแก้วมรกตน้ำเนี่ย ส่องให้ ว่าไปนำกันแล้วเด้อคาถาบูชาพระแก้วมรกต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธุ วาละ วาละปุกัง ตังวาสังวา ตังวา สาธุเด้อให้ผู้ข้า ประสบความสำเร็จทุกอย่างนะคะ ค่ะมีชื่อเขาก็สิขอโชคขอหมานฝากตอนค่ะพี่น้องค่ะ ละมัน ค่ะ สาธุ สิไปเบิ่งเอาเนาะ FC ว่ามัน
68
ฮะ
68คือ89
8 8 9 68ก็ได้68 68
68บ่
เออเลข6เขียนจังซี่บ่ซั่นเออนี่ล่ะ
เลขเก่าเลขเก่า
6 เออเอาซื้อเอาซองให้
8
FC เบิ่งดู
นั่นล่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะพี่น้อง89 หรือ68เนาะพี่น้องค่ะ
เอามาสอง
เบิ่งทางนี้ก็68แต่ลูกว่าเป็น89
89
นี่จ้ะทางนี้ก็89
89กับ89
เอา89 68แล้วเนาะ
นะ ขออีกจักเทื่อไหม ขอสามตัววันนี้ได้สองตัวแล้ว ฮะ สองตัวบ่ ได้สองตัวบ่
ได้สองตัว
โอ้ได้สองตัวแล้วค่ะพี่น้องเด้อ ให้แม่ใส่น้ำ ใส่อีกก็ได้
แม่จับ
บอกอีกแล้วปูจะได้สิให้ได้เฮ็ดได้สร้างจะได้สิให้ได้ ปั้นปูมาตะลิน บอกออกมาอีกเด้อ
ยังแม่ ได้ยัง
9 6 6เอาให้ FC บ่
ได้ยังแม่ พี่น้องค่ะ6คือเก่าอีกแล้วพี่น้องปริศนาอีกแล้ว
อ่ะ อ่ะเด่นไป
อันนี้เบิ่งทางนี้เป็น6เบิ่งทางนี้เป็น9ค่ะพี่น้อง
เก้าได้อยู่บ่เป็นเก้าได้บ่
เนาะ บ่มัน
เก้าก็กองเป็นเก้าไทยพุ่นล่ะ
1กับ1ไทยหั่นแหล้ว
หนึ่งกับหนึ่งไทย
เอาพี่น้องพิจารณาช่วยกันเด้อค่ะ
เอาเป็นเลขใดก็ได้แต่ที่แน่หกแท้ๆล่ะ
เนาะ6
หก หก
6 9
ให้เป็นตัวเด่นเลยหกกับเก้าเด่น ตามนี้ละเนาะ เอาซ้ำนี้แล้วเนาะปูไม่ได้โชคได้หมานนะปูเด้อ ให้ได้มาหาอีกเด้อ นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มาขอพรเนาะค่ะมาขอโชคขอหมานพระธาตุบังพวนเนาะค่ะพี่น้องค่ะได้89หรือว่าสิเป็น68ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะตัวเด่นก็6กับ9ค่ะพี่น้องค่ะที่มาของ09งวดที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดนี้ก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยสุขุสุขคนค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เอาคลิปนี้ก็สิยาวในจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สาวเดียวเลยนะคะ พญามุจลินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอขยายไปไว้ถ้าสวดเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เอฟซีแฟนช่องสุผู้สุคนเนาะค่ะ ปรารถนาเงินก็ให้ไหลกอง ปรารถนาทองก็ให้ไหลโฮม ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดบ่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองก็ขอให้พลันสำเร็จในเร็ววันเนาะค่ะ ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ดัง ขอให้รวยสู่ผู้สุคนค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีจ้า